โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ SUV อันดับหนึ่งตลอดกาลของเมืองไทย ปี 2015 ราคาออกห้าง 1.4 ล้านบาท เราขายเริ่มต้นเพียง 699,000 บาทเท่านั้น มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี ฟรี GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 1 ปี และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนาน 1 ปี เท่านั้นยังไม่พอ ยังรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์อีก 2 ปี โทรมาเลยตอนนี้ 095-030-4 5 ด่วนมีจำนวนจำกัดนะคะ